เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นลิ้นจี่ 60 ปี มีแนวทางให้ดูเด่นๆ สวยมากไหม มีสองต้นคู่กัน ว่าจะมีแนวทางเด็ดๆงวดเนี้ย สวยมากเลย พาไปดูว่าจะเป็นตัวไหน เห็นไหม ชัดเจนไหมชัดเจนไหมชัดเจนไหม เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนดีคะเนี่ย เนี่ย มันออกเลขอ่ะ มันออกเลขอ่ะ มาดูหวยเนี่ย 0ก็ได้8ก็ได้นี่9ก็ได้6ก็ได้
ไลฟ์สดไลฟ์สดเลย ท่านผู้ชมแล้วตีเอางั้น
ให้เขาตีเอาว่าเป็นตัวไหน ลิ้นจี่100 ปีนะเนี่ย